'Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. For the times that you made me feel small, I fell in love, now I feel nothing at all.
วันนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาย้อมผมนะครับ ย้อมผมตัวนี้นะครับทุกคนตัวนี้จะเป็นโฟมเปลี่ยนสีผมนะครับมันก็จะออกมาแบบเป็นฟองๆนะครับตัวนี้สีที่จะทำนะครับชื่อว่าสี Rose Gold นะครับแต่เราคิดว่าหน้าปกเนี่ยจีซูน่าจะใส่วิกหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนว่ามันจะออกมาเป็นจะไดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมาให้ดูสีผมนะครับที่ตอนเนี้ยเราแบบว่าเป็นอยู่นะครับแล้วก็จะมาให้ดูสีกันก่อน มองกันเห็นไหมเอ่ยสีอะไร เอาใกล้อีกไหม มันออกสีประมาณแบบออกทองค่อนข้างไปในโทนอุ่นโทนเหลืองนะครับก็จะแบบสีแบบประมาณอย่างนี้แหละ โอ้ยข้างในนี่แบบเขาก็จะแบบมีของแถมมาแบบว่าค่อนข้างเยอะนะทุกคนไม่ใช่ของแถมสิของแบบว่าที่เขาให้มาในกล่องนะก็มีตัวปั๊มนะทุกคน มีถุงมือ มีตัวผสมนะคะอันนี้จะเป็นเหมือนกับตัวที่แบบไว้ผสมสีนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหมายเลข1นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวผสมเหมือนกัน อันนี้ซองเล็กกว่าหน่อยนะครับจะเป็นเบอร์3นะครับเบอร์3ก็เอาไว้ผสมในขวดสีเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับทุกคนตัวนี้จะเป็น เหมือนที่ยี่ห้ออื่นเขาแถมกันนะครับก็จะเป็นตัวเป็นอารมณ์แบบว่าปรับสภาพเส้นผมให้นุ่มกลับมาเหมือนเดิมนะครับขั้นตอนเนี้ยก็จะอยู่ในขั้นตอนของการล้างสีผมนะครับ ก็คือพอล้างสีผมเสร็จใช่ไหมทุกคนแล้วก็ฉีกซองอันเนี้ยแล้วก็ชโลมนะครับทิ้งไว้3นาทีนะครับมันก็จะช่วยให้เส้นผมเราเนี่ยมีความนุ่มชุ่มชื้นขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับมันก็จะเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวหมายเลข1นะ ก็ฉีกซองมาเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เทไปในหมายเลข2นะครับทุกคน อันนี้เขาจะเขียนว่าหมายเลข2นะ Shrimps ได้ยินเสียงปะ เสร็จแล้วนะครับทุกคนก็ใส่หมายเลข3ลงไปได้เลยนะครับ เบอร์3เนี่ยทุกคนเขาบอกว่ามันเป็นออยล์นะครับสำหรับปรับสภาพเส้นผมให้มันนุ่มนะครับ หมดแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาได้เลยเนาะโอเค shrimps พอเราได้ทั้ง3ส่วนนะครับ ผสมอยู่ในขวดนี้นะครับ แล้วก็จะมาวนนะครับ เขาบอกว่าห้ามเขย่านะครับ ก็ให้วนเบาๆเอานะครับ ประมาณ 20 ครั้งนะครับ อ่านไปแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 เดี๋ยวแถมอีกสัก5ครั้งแล้วกันเนาะ1 2 3 4 5 นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็พร้อมสำหรับการย้อมผมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึงนะ เราก็กลับมาแล้วนะครับทุกคนสำหรับเสื้อตัวที่เราสามารถที่จะแบบว่าใส่แล้วก็แบบเลอะแล้วก็ไม่เสียดายนะครับ แต่ว่าในตัวของกล่องตัวนี้ทุกคนมันจะมีตัวผ้ากันเปื้อนด้วยนะครับ แล้วก็ จะใช้ผ้ากันเปื้อนอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครกลัวว่าสีผมนะครับที่ย้อมเนี่ยมันจะเลอะบริเวณ ผิวหนังของเรานะครับ ก็ให้หาพวกวัสลีนหรือว่าเป็นพวกออยล์ต่างๆนะครับ มาชโลมตรงรอบๆหน้าของเราได้นะครับ เพื่อว่า กันสีนะครับไม่ให้มันเปื้อนนะครับ แต่ว่าเราไม่กันนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะล้างออกไหมนะครับ เริ่มเลยนะ สีแบบว่าสีสวยมากเลยทุกคน หอมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงจากตรงบริเวณด้านข้างก่อนดีกว่านะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ Trips ถามว่าขั้นตอนหลักๆการย้อมด้วยโฟมเนี่ย ย้อมไม่ทั่วเนี่ย มันทำยังไงนะครับสำหรับเราเราคิดว่า ทำยังไงก็ได้นะครับทุกคนให้มัน เสร็จทั้งหัวเนี่ยด้วยความรวดเร็วนะครับให้มันแบบว่าทั้งฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังด้านหน้าเนี่ยให้มันแบบว่าเสร็จในระยะเวลาใกล้เคียงกันนะครับพยายามทำให้มันแบบทั่วศีรษะนะครับเช่นลูบขึ้นลูบลงมานะครับ Sweeps นี่นะครับก็จะลูบขึ้นนะครับลูบขึ้นลูบขึ้น ลูบขึ้นไป เสร็จแล้วก็กวาดทุกอย่างลงมาเหมือนเดิมนะครับ นี่ ที่เหลือๆนะครับก็ปาดไปนะครับ ให้ทายว่าจะเลอะไหมวันนี้ เลอะแล้วแหละ นี่นะครับพอมันโดนข้างในเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องกวาดให้มันแบบว่าลงมานิดนึงนะครับเพื่อให้มันโดนด้านหน้าด้วยนะครับ นี่ เห็นไหมด้านหน้ามันก็จะโดนทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกด้วยนะครับ แล้วก็ตบขึ้นมาอีกทีนึงนี่ ต่อมาเราจะมาทำส่วนด้านหลังบ้างนะครับ กลิ่นหอมมากเลย แล้วก็เก็บรายละเอียดส่วนด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำผมลงมาด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วมาทำด้านข้างต่อนะครับทุกคน อ๋อคิดว่าน่าจะลงทั่วทั้งหมดแล้วนะครับทั้งด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ ส่วนต่อไปนะครับทุกคนก็เรายังเหลือยาอยู่นะครับเหลือค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับเราก็จะมา ลงให้มันแบบฉ่ำๆนะครับลงแบบว่าให้มันซ้ำอีกรอบนึงนะครับให้มันทั่วแบบทั่วเยอะๆเลยนะครับเพราะว่ายามันเหลือนะครับมันผสมไปแล้วมันก็จะเก็บไม่ได้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะนวดนะครับทุกอย่างให้มันเข้ากันนะครับ เอ้ยหก หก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  นี่ ระวังอย่าให้เข้าตานะครับทุกคน มันไหลเนาะรู้สึกว่าโฟมยี่ห้อนี้จะค่อนข้างลิควิดี้นิดนึงนะครับมันจะแบบค่อนข้างไหลลงมานะครับ โอเคนะครับทุกคนก็สรุปนะครับว่า มันมีความแบบลิควิดี้มากทุกคนเห็นปะแบบมันจะแบบว่าไหลลงมาตลอดเวลาเลยอะ เนี่ย มันจะไหลแบบว่าลงมาตลอดเลยนะครับมันจะแบบเป็นน้ำค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือสรุปนะครับทุกคนตอนเนี้ยเบิร์ดย้อมไปทั่วศีรษะแล้วนะครับแล้วก็ย้อมแบบให้มันชุ่มแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ปัญหาที่เจอก็จะเป็นเรื่องของความเลอะเทอะมากกว่านะครับเนี่ยทุกคนลองดูสิมันจะแบบว่าค่อนข้างไหลลงมานะครับ มันจะไหลลงมาแบบ เหมือนน้ำเลยอะ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะทิ้งไว้สักประมาณ15นาทีนะครับเดี๋ยวก็จะไป ล้างผมกันนะครับ โอ้ยไหลอีกแล้วไหลอีกแล้ว สงสัยเราต้องไปอยู่ในห้องน้ำแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันไหลตลอดเวลาเลยอะเดี๋ยวเราไปนั่งรอในห้องน้ำดีกว่าแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ล้างผมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะ บ๊ายบาย สีมันก็จะมาประมาณนี้นะทุกคนเนี่ย คือเราแบบยังไม่ได้มองตัวเองเลยนะว่าเป็นสีอะไร อันนี้ผมมันยังเปียกๆอยู่นะ เดี๋ยวเราไปเป่าผมก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่า มันคือสีอะไรกันแน่เนาะ เป่าผมเสร็จแล้วนะครับทุกคน สีมันจะออกมาประมาณแบบนี้นะครับ นี่สีแบบว่าสีอะไรเดี๋ยวขอมองแป๊บนึงนะ สีมันจะออกมาแบบแนวๆแบบเป็นสีส้มๆนะครับ สีมีความประกายส้มมากกว่าตอนก่อนย้อมนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับทุกคนว่ากล้องของเบิร์ดนะครับ รุ่น Canon G7X นี่นะครับ ถ้าสมมติว่าเรามองระยะไกลแบบนี้นะครับ เนี่ยถ้ามองระยะไกลนะครับ สีผมเนี่ยมันจะดูค่อนข้างเข้มนะครับ แต่ว่าพอเราเข้าไปใกล้ๆนะครับ จริงๆแล้วสีตัวจริงจะเป็นสีประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ให้ทุกคนยึดสีตามที่เราจ่อใกล้ๆนะครับ เพราะว่า เรามีความรู้สึกว่ามันจะใกล้เคียงกับ ตัวจริงมากกว่านะครับ ก็ถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนย้อมผมสีนี้นะครับ เน้นว่าสีนี้นะครับ ที่เบิร์ดย้อมวันนี้นะ มันจะแบบไหลค่อนข้างเยอะนะ ก็แนะนำว่าให้ย้อมในห้องน้ำนะครับ เพราะว่า มันเลอะแน่นอนนะครับทุกคนแบบไหลจอกเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสีอื่นนะครับ ก็เบิร์ดยังไม่เคยได้ลองนะครับ เดี๋ยวก็จะลองสีอื่นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าสีอื่นเนี่ยมันจะแบบเลอะเทอะแบบไหลลงมาเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่ามันค่อนข้างที่จะมีความแสบประมาณนึงนะครับทุกคน อย่างตรงจังหวะที่มันโดนช่วงตรง หนังศีรษะเราอะตรงช่วงบริเวณแบบรอบๆเนี่ย มันก็จะเกิดความแบบระคายเคืองขึ้นนะครับ อย่างเบิร์ดเนี่ยเบิร์ดก็จะรู้สึกแสบๆนะครับ แสบตั้งแต่ตอนย้อมมาแหละ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกชาๆอยู่นะครับ มันก็จะมีความแบบระคายเคืองหรือว่าแสบขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็บริเวณแบบว่าช่วงบริเวณทั่วศีรษะนะครับ มันก็จะรู้สึกแสบๆคันๆยิบๆนิดนึงนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะล้างออกไปแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าตอนเนี้ยมันก็จะรู้สึกแบบ เหมือนอารมณ์แบบชาๆหนังหัวเหมือนกันนะ ถ้าใครใช้สีนี้แล้วนะครับ แล้วออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็ มาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ว่าใช้แล้วเป็นสีอะไรนะครับ มันอาจจะแบบสวยขึ้นกว่านี้ก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาแบบอัปเดตให้ดูกันดีกว่าแล้วกันนะครับ ในแบบวิดีโออัปเดตสีผมอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้นะครับทุกคนก็ไปก่อนดีกว่านะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน